ลกไม่ลกดูเอาครับชนอย่างเดียวเลย ไหนครับรถอยู่ตรงไหน <laughs> มาแล้วมาแล้วครับ ท่วมรถแล้วครับ <laughs> มา ลุยไปเลยครับ ลกแค่ไหนก็ไม่กลัวครับ <laughs> ลงหมด เอ่อลงอัดอัดได้เม็ดก่อนก็ได้พี่จ๊ะ เอาละครับ เอ็ม เก้าสิบห้า พร้อมออกลั่นนะครับวันนี้หลังจากลากไม้ไปเดือนสองเดือนผ่านเจ็ดนะครับ ส่งเข้าประกวดด้วยใบผานตราม้าบินนะครับชุดนี้ อัดจระบีก่อนครับ ใช้แบบจระบีหลอด อัดง่ายมาก ไม่เลอะมือด้วยครับ นี่ครับใช้จระบีหลอดแบบนี้ครับ จระบีแทรกเตอร์โอมครับ สั่งได้ที่ผมเลยนะครับ อ่ายี่สิบหลอดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีนะครับ แต่มันก็ใช้เฉพาะกับบอกที่เป็นตัวหนอนเท่านั้นนะครับ เพราะอะไรปะจ๊ะ นี่วิธีการเปลี่ยน ง่ายมากครับ โอ้โห นี่มันคุ้มจริงๆเลยไม่ใช่ครับเนี่ยมันดันแบบ หมดเลยนะครับ นี่แล้วก็บิดตัวนี้ออก เปิดฝารีวิวการใช้กันเลยครับ แล้วก็ขันเข้าไปเลยพี่ ง่ายนะพี่ยันนะ
อืม
ไม่ต้องแต่ลวงยาละบี
ตอนนี้มันอยู่ใน
มันการแน่ๆเลย นี่ครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะสิ้นเปลืองนะครับมัน บีบแบบคุ้มจริงๆเลยครับเนี่ยก็ดึงโซ่ล็อกไว้ดึงกันมาเลย แล้วก็ใส่เข้าไปเลย สั่งได้เลยครับที่เพจรถไถสายใต้แต่ตอนนี้กระบอกอัดจระบีตัวหนอนหมดนะครับเหลือแต่จระบี นี่แล้วก็ดึงโซ่ปล่อยแค่นั้นเองครับ แล้วก็ไปอัดต่อได้เลย นี่ครับไม่ต้องไล่ลมเลยครับเพราะว่ามันสูญญากาศอยู่แล้วครับ นี่แล้วดูเนื้อจระบีนะครับ เหมือนของเครนเลยครับ นี่จระบีต้องไม่เหนียวเกินไปนะครับ เหมือนของตราจระเข้อะไรเนี่ยมันเหนียวเกินแล้วพอนานๆนะครับพอเราอัดเข้าไปแล้วระบบของรถไถมันเป็นระบบปิดนะครับจระบีมันจะอยู่ข้างใน แล้วมันจะกลายเป็นขี้ดินนะครับถ้าใช้ต้องใช้แบบขนาดนี้นะครับเนี่ย ไม่เหนียวเกินไปนะครับนี่ เกรดคล้ายของเครนเลยครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทยี่สิบหลอดครับส่งฟรีทั่วโลกทั่วประเทศเลยครับ แซด สามร้อย เอาครับออกทำงานกันเลย เอาละครับเราก็มาถึงแปลงแล้วนะครับนี่ดูสภาพแปลงนะครับโอ้โห อะไรจะรกอย่างนี้ ดินมันค่อนข้างเปียกนะครับมันจุกเป็นก้อน <laughs> ไม่หมุนแล้วครับผ่านไม่หมุนแล้วครับ เออ ลกแค่ไหนก็ไม่กลัวครับ <laughs> ลงหมด ฟังเสียงท่อนะครับโอ้โหโคตรคำรามเลยครับ เอ็ม เก้าห้า ไม่ได้ยินเสียงหลายวันแล้วนะครับคิดถึงเหมือนกันเนี่ย อ่าแปลงนี้ผมไม่คิดเงินนะครับเพราะว่าเจ้าของที่ ท่านได้เก็บถ่วงหน้าเจ็ดสิบของผมกลับคืนมาให้นะครับตอนแรกนึกว่าจะหายนะครับ เอาไปถ่วงที่เจาะหลุมแล้วพอดีน้องคนขับทำหล่นแล้วก็ไม่รู้ว่าหายที่ไหนนะครับ ดีมากครับเจ้าของที่แปลงนี้เราก็ตอบแทนเขานะครับ นี่ครับโคตรแรงครับ เอ็ม เก้าห้า สุดยอด ไหนรถรถอยู่ไหนครับ นู่นรถอยู่ฝั่งนู้นใครเห็นรถมั้งครับ โอ้โห โดนฝนไปสามสี่เดือนนะครับลกมาก ได้ยินแต่เสียงครับไม่เห็นรถ ลกไม่ลกดูเอาครับชนอย่างเดียวเลย มาครับมาครับ เห็นหลังคาไหมครับ นู่นเห็นรูบาแล้วครับ บุกมาเลยลูกพี่บุกมาเลย เออ <laughs> มาแล้วมาแล้วครับ นี่แน่นี่แน่ ชนเดินหน้ามาเลยครับ นี่ครับลกไม่ลกดูเอาครับ นี่ พลิกหมดเลยนะครับ เรื่องทำป่าเป็นสวนโปรดไว้ใจเรานะครับ มีอะไรขวางชนหมดครับอุปสรรคมีไว้พุ่งชน เอายาวไปเลยลูกพี่ อือหือ ดินมันค่อนข้างจะชื้นนะครับแล้วมันกระจุก ชนแล้วครับ <laughs> โคตรมันครับ เออ เอาดิลุยมาแล้วครับ โอ้โหเหยียบสังกะสีนะครับสงสัย ดูความรกครับ ท่วมรถแล้วครับ <laughs> มา ลุยไปเลยครับ เฮ้ยหนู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  ไปไหนลูก <laughs> ต่อยลกแค่ไหนก็ทำอะไร เอ็ม เก้าห้า ไม่ได้ครับ นี่ โอ้มันจุกนะครับดินมันค่อนข้างชื้น หญ้ามันจุกเป็นก้อนครับ เอาครับยังเหลือตรงกลาง นี่ดูนะครับนี่ผมชูกล้องระดับหัวเลยนะครับหญ้าสูงหัวผมได้ครับประมาณศีรษะผมพอดีเลย มาแล้วครับ ได้ยินเสียงท่อก็มันแล้วครับ นี่ครับอีกครั้งเดียว นี่ครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆกับงานไถที่ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็พามาดูการทำงานนะครับไม่ได้ไถที่สนานเลยครับ เอ็ม เก้าห้า ตอนนี้ เอ็ม เจ็ดสิบ ก็ลากไม้ยางอยู่นะครับส่วน แอล สี่สิบเจ็ด ก็จอดเป็นอนุสาวรีย์เลยครับ <laughs> ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ